การแข่งขันฟุตบอลตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันครับ เชื่อได้ว่าการทำฟาวล์จนได้รับบทลงโทษ ไม่ว่าจะเป็นการให้ใบเหลืองหรือใบแดง นี่น่าจะเป็นภาพที่คุ้นตาของแฟนบอลลูกหนังทั่วทั้งโลก เนื่องจากการแข่งขันประจำทุกสัปดาห์จะมีภาพแบบนี้ให้เห็นครับ ซึ่งหลักๆที่พวกเราเห็นนั่นก็คือการโดนแบนอย่างมากก็คือการโดนแบน3นัด และก็ดูเหมือนจะไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกอะไรครับ หากว่าคุณนั้นจงใจเล่นแรงใส่เพื่อนร่วมอาชีพ แต่ทว่าครับพอมองย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2007 การโดนแบน 3 เกมดูจะเป็นเรื่องที่จิ๊บๆไปเลย หากนำไปเทียบกับเคสของฟรานเชสโก ฟลาคีอดีตตำนานกัปตันทีมของซามโดเรีย ที่เขาคนนี้ครับถูกแบนจากวงการลูกหนังไปถึง 12 ปี ว้าว มันเกิดอะไรขึ้นกับฟลาคีกันครับ ทำไมเขาถึงโดนโทษแบนที่ยาวนานเกิน1ทศวรรษ วันนี้ Soccersuck TV จะไปพูดถึงเรื่องราวของเขากันครับ ถ้าหากย้อนกลับไปในช่วง 10 กว่าปีที่ผ่านมา ชื่อของฟรานเชสโก ฟลาคีนี่น่าจะเป็นหนึ่งชื่อที่ถูกพูดถึงแล้วก็เป็นที่รู้จักในเวทีกัลโช่เซเรียอาอิตาลีรวมถึงในทวีปยุโรปครับเพราะเนื่องจากฟลาคีคนนี้เขากำลังจะก้าวขึ้นเป็นตำนานของสโมสรซามโดเรีย ทั้งในบทบาทกัปตันทีมที่ทำประตูให้กับต้นสังกัดมากกว่า 100 นัดพร้อมกับกำลังจะถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีเป็นครั้งแรก ซึ่งนี่ครับอาจจะเป็นกราฟชีวิตครั้งหนึ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของฟลาคีเลยก็ว่าได้ แต่ทว่าในที่สุดทุกอย่างก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังเกมที่พบกับอินเตอร์ในเดือนมกราคมของปี 2007 ฟลาคีเขากลับมีผลตรวจสารเสพติดนั้นเป็นบวก โดยสารเสพติดดังกล่าวครับก็คือโคเคน แล้วจากการที่ตัวเขาไปพัวพันกับสิ่งเสพติดนี่เองครับมันจึงทำให้ทางฟลาคีถูกแบนห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเป็นเวลาอย่างน้อย 2 ปีทันที โดยทางฟลาคีเขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง BBC Sport ครับว่า ผมสูญเสียทุกอย่างไปในทันที ผมคือบุคคลต้นแบบที่เจนัว ผมเริ่มต้นปีด้วย 2 ประตู และผมเพิ่งจะถูกเรียกติดทีมชาติอิตาลีเป็นครั้งแรกในชีวิตอีกด้วย แต่ทว่าครับเรื่องราวดังกล่าวมันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น พอหลังจากที่ 2 ปีถัดมาเส้นทางอาชีพของฟรานเชสโก ฟลาคีก็เริ่มกระท่อนกระแท่นและดิ่งลงเรื่อยๆ พอหากย้อนกลับไปในช่วงต้นปี 2006 ฟลาคีนั้นเขาโดนข้อหาล้มบอลและถูกแบนเป็นเวลา 2 เดือน โดยเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ว่าผมไม่มีส่วนรู้เห็นใดๆ และผมจะไม่มีวันยอมรับโทษแบบนี้ ซึ่งต่อมาครับทางด้านของฟลาคีก็สามารถก้าวข้ามปัญหาเหล่านั้นมาได้ และก็กลายเป็นศูนย์หน้าหมายเลข 10 ของซามโดเรียในยุคนั้นทันที ถึงขั้นที่เขาครับก้าวไปเป็นดาวซัลโวตลอดกาลของสโมสรลำดับที่ 3 ต่อจากโรบาโต มันชินีและจานลูก้า วิเอลี่เลยทีเดียวครับ ซึ่งแท้จริงแล้วสถิติต่างๆครับควรจะสร้างได้มากกว่านี้ แต่ทุกอย่างก็กลับเปลี่ยนไปเมื่อเขานั้นพบสารโคเคนในร่างกายเมื่อปี 2007 ก่อนที่ในเดือนธันวาคมปี 2009 ทางด้านของฟลาคีก็ตรวจพบโคเคนในเลือดอีกครั้ง ซึ่งในครั้งนี้ครับมันกลายเป็นความผิดซ้ำซ้อน จนทำให้เขาถูกแบนห้ามมายุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลเป็นเวลามากถึง 12 ปี และแน่นอนครับมันถือเป็นการปิดฉากอาชีพการค้าแข้งของเขาไปโดยปริยายซึ่งจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ครับฐานะของฟลาคีเขาก็พ้นโทษแบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วและเขาก็ได้กลับมาหวนคืนสนามแห่งนี้อีกครั้งในวัย 46 ปีและนี่ครับก็คือเรื่องราวของฟรานเชสโก ฟลาคีตำนานของลาซามผู้ถูกแบนเป็นเวลามากถึง 12 ปีครับเอาละครับสำหรับวันนี้ Soccersuck TV ต้องลาไปก่อนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ